38121 38121 รถอุปกรณ์มาที่ระหว่าง2
เติมมันเลย
เห็นว่าทางออกเยอะเลยเนาะ
เยอะ
เยอะอยู่ ลงมาแล้ว แต่มันขึ้นไม่ได้ไง เนี่ยแม่มันติด น้ำปุ๊บมันลงก็เลยให้มันลงไปแล้วไม่เจ็บมันลื่น
พี่
เปิดการ์ดได้แล้วเร็ว
ได้อะแน่น
ติดท่อนี่
ไปข้างหลังไม่มีที่เอาขา
นี่มันมีเหล็กกั้นแบบนี้เนาะ
ครับ
กั้นตัวนี้มันไม่มี
ไปเสียบไปข้างหลังไม่ได้
แต่ร่องนี้มันยาก
ถอยไปได้ไหม
ไม่ได้ดิ
มันจะได้มี
แต่ถ้าขยับข้างหน้านี่ได้เนี่ยรวมแล้วไงมันเลื่อนได้อย่างเงี้ย ที่ลงเราตีอย่างเงี้ย
ตีหน่อยคนละ4-5 ที
แต่เหล็กมันหนา
ไอ้นี่ยิ่งหนากว่าอีกเนาะระวัง
หัวก็ต้องทน หน่อยรุ่น
อันนี้ลูกใหญ่เนาะ ลากรถติดเขาพี่เหรอติดหัวขาด
ร่วงเลย
ถ้างัดได้ไหม
คือก็ทำอะไรอยู่อะ
น้ำมาเท
เอาน้ำมาเทตรงเนี้ย
คนแรงแรงหนุ่ม
ใจเย็นนะพี่ค่อยๆนะ
คือน้ำมาเทนี้แล้วก็ พาดลื่นพุดลงไปเลย
มันสั้น
ไม่เหมือนอย่างงูนอ่ะอย่างงูนมีเหล็กกลางใช่ไหม
ไปนั่น
อันนี้ขยับอยู่
ใช่ใช่ใช่ มันเหลือหน่อยหนึ่งไม่มีแผลไม่มีแผล
อย่างนี้ได้
ได้
พอดีช่วงน่อง
ขามันยังลงไม่ได้เลยค่ะ
เห็น
ใช่ไหมเราทำงานตัดเหล็ก
ได้ ไม่เจ็บไม่เจ็บมันอ้าแล้ว
เจ็บเข่าไหมคะ
ไม่เป็นไร
เปิดดูเข่าไหมเจ็บไหม
ขาด
ตรงนี้อ่ะ
พอมันขาด
ยา
รถพยาบาล
อะไร
อุ้ยแดงช้ำเลยอ่ะ อุ้ยช้ำเลยอ่ะ ทำแผลก่อนไหมอ่ะ
ไม่หรอก
ทำก่อนเดี๋ยวมันเป็นบาดทะยัก
ทำแผลก่อนก็ได้
เนี่ยมันช้ำเยอะเนี่ยมันแดง
ให้เขาทำแผลให้ไหมล่ะ
ไม่เจ็บหรอก
เก่ง
มันจะไปตึงตอนเช้ากันแหละ
เช้ามันจะ